นัว แม็กกี้ค่ะ ใส่ลงไปเลย จะอร่อยไหมเนี่ย เรานะคะชอบน้ำซุปที่มีความนัวๆหวานๆนะคะ ก็จะเพิ่มซอสหอยนางรมนะคะ ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องเยอะค่ะ ให้แค่มีกลิ่นหอมหวาน แค่นี้เลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากัน เดี๋ยวลองชิมดูก่อน ถ้าไม่อร่อยก็ค่อยเพิ่ม อร่อยไหมเนี่ย สดชื่น มันจะเปรี้ยวๆของมะเขือเทศนะคะ แล้วก็หอมนัวมาก น้ำซุปเรานะคะ เดือดได้ที่แล้วก็จะเพิ่มนี่เลย ไข่ของเรานะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลย นี่เราให้น้องสุก เป็นไง น่ากินไหม สีสันน่ากินมาก พอแล้ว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  น่ากินแล้ว ปิดเลยค่ะ น่ากินมาก ตักแล้วนะคะ ตอนนี้คือหิวมาก หน้าตาน่ากินมากเลยอะทุกคน โอ้โห หอมมาก โรยต้นหอมนะคะ เพื่อความสวยงาม ดูสิ น่ากินไหม ตึ๊ดๆ มาชิมกันค่ะทุกคน โอ้โห ทำจนดูนะคะ เหงื่อไหลไคลย้อยไปหมด ดูสิคะทุกคน น่ากินมาก ขอชิมแบบนี้เลยนะ อร่อยมาก ต้องกินกับข้าวนะคะทุกคนถึงจะแบบฟินอ่ะ ขอเติมน้ำนิดนึง อร่อยมาก โอ้ my god ไม่น่าเชื่อว่ามะเขือเทศต้มกับไข่อร่อยขนาดนี้ได้ไงงงมาก แล้วทุกคนรู้ไหม มะเขือเทศต้มนะคะ มีประโยชน์มาก เพราะว่ามีไลโคปีน ช่วยทำให้เราสวย โอ้ my god หายเหนื่อยเลยอะอร่อยมาก ใครที่อยากลองนะคะ ลองเลยนะคะ อร่อยมาก สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อน บ๊ายบาย